เรื่องโหวตพิธาเป็นนายกนะครับคุณพิเชษฐ์บอกว่าเชื่อมั่นว่าจะไม่จบในครั้งเดียวซึ่งคะแนนเสียงจะออกมาถึงหรือไม่ถึงก็อยู่ที่พรรคอันดับหนึ่งว่าจะมีความสามารถทำได้แค่ไหน
อืม
เมื่อถามว่าคิดว่าเสนอชื่อคุณพิธากี่ครั้งคุณพิเชษฐ์ตอบว่าถ้าครั้งเดียวไม่สำเร็จครั้งที่2มันก็เหมือนเดิมเพราะมันไม่ค่อยจะแตกต่างกันหรอกแต่ถ้ามีคนใหม่ให้โหวตมันก็จะแตกต่างไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ พูดเพื่อโยนหินถามทางเปล่าเป็นการฝ่าทางตันมา
ครับ
เออ
อันนี้เนี่ยเขาพูดที่ไหนนะครับประเด็นต่างๆเหล่านี้
ในรายการของ
ในรายการพี่จอมขวัญ
ในรายการพี่จอมขวัญ
พี่จอมขวัญ
ถ้าเป็นผมผมจะ ปิดไมค์เขาแล้ว
<laughs>
คือเห็นคอมเมนต์เหมือนกันปะ
ครับ
เห็น
เหมือนเขาก็บอกเหมือนกันเนอะเหมือนแบบแฟนๆก็มาบอกเหมือนกันว่าแบบโอ้ยตายแล้วตัดเน็ตทีตัดเน็ตที
เออ คือแฟนหลายคนในรายการที่ดูอยู่อ่ะหลายคนก็พิมพ์มาเหมือนกันว่าเอ้ยเฮียกูว่ากูจะจบแล้วนะ
ครับ ใช่ เหมือนแบบคอยเติมเชื้อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
มีคน โดยช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์นะครับคุณพิเชษฐ์พูดว่า8พรรคต้องไปคิดกันดูว่าวิธีไหนที่จะเป็นรัฐบาลได้
อืม
โดยที่ใช้เวลาไม่มากถ้าใช้เวลามากๆอาจจะพลิกขั้วก็ได้
อืม อื
ซึ่งเราต้องระวัง
ม
ซึ่งเราต้องระวังครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะมีเวลาให้ตลอดคือถ้าใช้เวลามากเลือกหลายครั้งลองคิดดูว่าสภา750คนจะเสียเวลากับเรื่องนี้โดยที่คุณไม่สามารถทำให้ประเทศชาติเดินได้ทำให้ไม่สามารถเกิดข้อสรุปเรื่องนายกได้มันก็ต้องมีคนหาทางที่เอานายกมาให้ได้ดังนั้นคุณต้องรีบ
อืม
ต้องเข้าใจว่าจังหวะและโอกาสไม่ได้มีตลอดไปถ้าใช้เวลามากสถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนดังนั้นอย่าวางใจอันนี้เตือน8พรรคนะครับจะไม่มีการพลิกขั้วถ้าเกิดว่ารีบๆตั้งซะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าทางเพื่อไทยหรือใครจะมาบอกว่าทางฝั่งคุณพิธาเนี่ยไม่สามารถจะไปโน้มน้าวสวหรือจะอะไรได้อันเนี้ยถ้าทางฝั่งเพื่อไทยเองมั่นใจใน connection ของตัวเองที่มีกับสวใดๆสิ่งที่ควรจะทำก็คือก็ไปช่วยโน้มน้าวเ
อืม
อืม
พื่อให้คุณพิธาได้
อืม
อืม
อันเนี้ย
อืม
อืม
แค่นั้นอ่ะ
จบ
คือทำอะไรก็ตามก็เหมือนทำตามที่พูดอะเนาะ
อืม
ครับ
หมายถึงประเด็นที่พูดกันมาเสมอก็คือว่าจะดัน คุณพิธาเป็นนายกอย่างสุดความสามารถ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมประเด็นนี้ก็อาจจะต้องยอมรับว่าเพื่อไทยก็อาจจะกำลังทำอยู่ก็ได้
อาจจะทำอยู่
โอเค
ทำอยู่ก็ได้ทำอยู่ก็ได้
ครับอาจจะทำอยู่ครับแต่ก็ตามสไตล์ที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาก็คือว่า
ครับผม
เนี่ยก็แต่ละคนก็ออกมาพูดกันน่ะ
ใช่
เออ
และยิ่งการที่คุณพิเชษฐ์ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเนี้ยพอฟังพออ่านแล้วรู้สึกว่าน้ำเสียงมันเป็นไปในเชิงขู่
อืม
จังเลย
อืม อืม
อืม
คือการพูดแบบเนี้ยมันทำให้ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลอ่ะมันไม่ได้จะดีแนบแน่นขนาดนั้น
อืม อืม
มันยิ่งทำให้คนเนี่ยตั้งคำถามแล้วก็กังขาต่อความร่วมมือของสองพรรคเรื่องเกี่ยวกับประเด็นประชาธิปไตยการทำให้ประชาธิปไตยมันเข้ารูปเข้ารอยมันจะเป็นได้จริงเหรอในเมื่อ
อืม
ยูยังพูดอะไรที่มันดูขัดแย้งดูเป็นดูแบบ
อืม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 
คนละพวกอ่ะ
อืม
อืมอืมอืม
แต่เห็นเขาบอกว่ามีคนมาแสดงความเห็นว่า
อืม
ท่านน่ะเป็นคนซื่อๆ
โอ้โหแก้วกูคาเลยอะโอ้โหแก้วจังหวะแก้วคาเลยอะ
โอ้โห คือฟังแล้วดูยังไงก็ห่างไกลคำว่าคนซื่อมากเลยนะ คำว่าคนซื่ออ่ะจะไปนิยามใครก็ได้แต่ไม่ใช่คนนี้อ่ะ